นี่นะครับเราถึง
With a bright
สนามบินสมุยแล้ว หลับมาตลอดทาง
Won't get lost now. To the moonlight, I see you
ตื้
are real right now.
อ
You look into my eyes and felt a feeling
ไปที่ล็อบบี้นะคะ
that nothing got a dream like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for you.
พอมาถึงเนี่ยเขาก็จะเอารถไปไปเก็บให้นะคะ แล้วก็มาเช็คอิน นี่นะคะ รอเช็คอินนะคะ ระหว่างรอเขาก็จะมีเป็น welcome drink ให้นะคะ
Little more shining star to the sky, looking high. All the people, you're the one and only you know. Want to be with you, call my name, love, ooh. Somebody else, and that is you.
ท้ายวันนี้เอ่อเป็นมินิกอล์ฟนะคะ เปิดตั้งแต่แปดโมงถึงห้าโมงเย็น อันนี้ก็ฟรีเหมือนกันค่ะ เล่นได้มีอุปกรณ์ให้ อันนี้เป็นเอ่อที่เป็น curtain เอ่อผ้าม่านที่ลงมาครึ่งหนึ่งค่ะ อันนั้นเป็น breakfast room นะคะ ชื่อว่า The Chook เปิดตั้งแต่หกโมงครึ่งถึงสิบโมงครึ่งค่ะ
ครับ
ส่วนอันเอ่อกลมๆนี้คือวันไล่บาร์เป็นค็อกเทลบาร์ของเราค่ะเปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงห้าทุ่ม
อืม อ๋อ
แล้วก็ข้างในนี้เราจะมีข้างในข้างหลังวันไล่อีกอะค่ะ
โอเค
เป็น The Ranch เป็นสเต็กเฮาส์ของเราเปิดตั้งแต่หกโมงจนถึงสี่ทุ่มนะคะอาหารปลาจะมีอยู่สองช่วงเวลานะคะ คือสิบโมงเช้าผ่านไปแล้วเขาให้ไปแล้ว แล้วก็มีอีกช่วงหนึงคือสี่โมงเย็นนะคะ
อื
อืม เพราะว่าน้องปลาเขาจะมีเวลาทานอาหารของเขา
ม โอ้โห สิบโมงเช้ากับสี่โมงเย็น
Need you tonight. Ooh, I think it's slowing down now. More give me a hug, more want to talk. A dream like a moment.
ถึงห้องแล้วนะคะ ไม่ต้องถอดปะวะโอ้ยน่ารักมากเลย
ขอบคุณมากเลย น่ารักมาก
นะคะ
อันนี้เป็นกุญแจนะคะ
ทางโรงแรมจัดให้นะคะ
ได้
Happy Honeymoon ค่ะ
ส่วนว่าคุณผู้ชายกับคุณผู้หญิงต้องการอะไรก็กดอันนี้ได้เลยค่ะเบอร์เดียวทุกอย่างเลยนะคะ
นี่
line one แล้วก็เลขศูนย์
ครับ
แล้วก็กด off นะคะ ไม่งั้นเราจะไม่สามารถติดต่อคุณผู้ชายได้เลยกับคุณผู้หญิง
อ๋อ
ค่ะแล้วก็กดแค่เบอร์เดียว
รายวันแล้วก็ส่งแค่นี้
นี่ห้องน้ำนะคะ
ใช่แล้วก็อะไรทุกอย่าง
ได้
เบอร์นี้เบอร์เดียวกับพี่ แล้วก็น้ำเปล่าตรงนี้แล้วก็กาแฟอันนี้คือฟรีนะคะ สามารถ refill ได้ตลอดเลย
ได้ครับ
อื้อหือ
แล้วก็อันโซนนี้แล้วก็มินิบาร์ข้างล่างมีค่าใช้จ่ายนะคะ
คือพื้นที่เยอะมาก
ส่วนตอนนี้เราอยู่ในนี้คุณผู้ชาย
โอเค
มีแบบโซนชิล โซนนั่งกินข้าวนะคะ
ก็
พอดีนี่ดีงามมาก
แล้วก็มีเป็น welcome
โอเค โอเคครับ ขอบคุณมากมากนะครับ
วิวตรงนี้คือดีมาก
ขอบคุณมาก
มันแบบว่า สามร้อยหกสิบ องศาเลย
โอเคได้ ขอบคุณครับ
ทานข้าวชิลๆตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถเห็นมุมสวยๆของโรงแรมรอบด้านเลย ชิลจริงๆ เราก็จะไม่เห็นห้องข้างๆนะคะ เพราะว่าจะมีต้นไม้บังก็คือจะค่อนข้างเป็นส่วนตัวมากๆ นี่เราอยู่ที่ร้านกะปิสตอนะคะ มีพี่ที่ทำงานแนะนำมา บอกว่าอร่อยมาก ก็เลยมาชิม อันนี้เป็นแกงส้มปลาอินทรีค่ะ คือแบบเนื้อแน่นมาก และน้ำแบบว่าข้นมากเลยค่ะทุกคน เนื้อเป็นชิ้นเลยนะคะ นี่เป็นกุ้งผัดสด เอ้ย กุ้งผัดอะไรนะ กุ้งผัด
กะปิสตอ
กะปิสตอ อันนี้หมูอะไรคะ
หมูโค
จะเป็นสามชั้นนะคะ แต่ว่าของที่นี่เขาเอาไปต้ม แซ่บมาก
You fell into my love. Let me if you want tonight. Little more shining star to the sky, looking high. All the people, you're the one and only you know. Want to be with you, call my name, love. Ooh, somebody else, and that is you. Ooh, ooh, falling in with you. Not the only one doing me. You already feel it that. Give me a little more dark in the spotlight. Do I wanna know something? You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night. Hey, come on closer now, waiting for you.
นี่นะคะ เข้ามาว้าวมาก ทาง Ritz-Carlton Surprise อีกแล้วนะคะ ทำรูปให้น่ารักมาก ประทับใจมากค่ะ ขอบคุณนะคะ รีบ
งั้น
ใส่ ต้นเอาอะไร
เดี๋ยวนะ
แครอท
นะแครอทนะครับแครอทผสมน้ำส้มจะอร่อยมาก
อ๋อได้
เออแครอทสดๆนะครับ
มีสะดุ้ง
Oh, light me up with a bright smile on now.
จัดเลย
Let me in the dark, so won't get lost now. To the moonlight, I see you real right now. You look
เย้ ดีใจหน่อย
and felt a feeling that nothing got it dream like a slam night.
เย้ ตรงนี้นะคะที่เราเห็นก็จะเป็นสระกลาง ซึ่งเราสามารถลงไปได้ ตรงนั้นก็จะมีกิจกรรมพวกแบบ ให้อาหารปลาในบ่ออะไรอย่างนี้ แล้วก็มีพายเรือนะคะ มีเล่นบอร์ด ตรงเนี้ยคือแต่ว่า อันเนี้ยใครมาพักคือแนะนำห้องนี้จริงๆ เพราะว่ามาแล้วก็คือชอบมาก เพราะ แค่เห็นแบบ วิวทะเลแบบไม่มีอะไรบังอย่างนี้ คือมันก็รู้สึกผ่อนคลายแล้ว ฮัลโหล พลอยมาแนะนำกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมในรีสอร์ทนะคะ ก็คือมินิกอล์ฟค่ะ อันนี้ก็คือพี่ต้นเป็นคนอยากตีนะคะ เราก็เลย เออมาก็ได้อะไรอย่างนี้ ก่อนอื่นนะคะ ที่นี่ก็จะไม่มีพนักงาน observe เนอะเราก็จะมาเลือกไม้อะไรได้เลยเขาก็จะมีผ้ามีลูกกอล์ฟมีน้ำให้นะคะ แล้วเราก็เดินไปที่หลุมได้เลย อันนี้ก็มันจะไม่ advance มากเหมือนกับที่เขาไป drive กอล์ฟกันแบบจริงจังนะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบสนามเล็กๆ ก็จะนี่เลย private mini golf ของเรานะคะ เล่นได้อย่างแบบว่าเต็มที่ แต่ว่าถ้าใครร้อนแบบว่ามาตอนกลางวันอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีห้องแอร์มาเข้าไปนั่งพักผ่อนได้นะคะ เป็นแบบห้องแอร์ค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าเนาะ
กูเอาแค่ตอนขึ้นก็พอ โอเค
Down now, more give me love. I want to talk, a dream like a moment fantasy.
โอ้ยว้าวอีก
Baby, I think about you now. Yeah, the moonlight surround us. You look into my eyes, together feel so high.
นี่นะคะ มาเก็บต่อท้ายว่าจะลงหรือไม่ ลง
หลุมนี้ก็คือพาสองได้สองที
To make up with your twilight, my only, my bestie. You fall into my love. Let me if you want tonight.
เย้ เริ่ม
ว้าว วันนี้นะคะ เอ็ม พี ก็จะพาเพื่อนๆมาดินเนอร์กันนะคะ เริ่มจากอันนี้นะคะจะเป็น เอ่อเหมือนพาสต้าที่เป็นทรัฟเฟิลนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ลืมบอกตอนนี้เราอยู่ที่ห้องอาหาร The Ranch นะคะของ The Ritz-Carlton จะเป็นประมาณแบบ อารมณ์ feel เหมือนกับสเต็กเฮาส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าสำหรับใครที่ชอบทานสเต็กหรือว่าชอบทานเนื้อหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือมาทานได้เลย อันนี้จานที่สองจะเป็นซีซ่าสลัดค่ะ คือให้เยอะมาก ให้ผักมาแบบแน่นๆเลย แล้วก็จะมีขนมปังกรอบเป็นแผ่นอย่างนี้เลยนะคะ แล้วอันนี้อยากนำเสนอมาก ก็คือสั่งเป็นแบบ chicken ไป แต่ว่าได้ไก่มาคือทั้งตัวเลย นี่เขาก็แบบหั่นมาให้เลยแบบฉ่ำ คือมีความฉ่ำมากค่ะทุกคน แล้วก็เชฟบอกว่าก่อนทานเนี่ยให้บีบมะนาวอันเนี้ยนะคะ นิดนึง แล้วก็ทานก็คือจะแบบเพิ่มรสชาติให้ดียิ่งขึ้น อันนี้จะเป็น puzzle ซึ่งเขามีมาให้ น่ารักมาก อันนี้ก็ก็ทานคู่กับตรงนี้ค่ะ ก็คือน่ารักมาก เดี๋ยวมาชิมกันดีกว่าว่าพอทานแล้วรสชาติจะเป็นยังไงบ้างนะคะ
ครับ
Something. You look into my eyes and felt a feeling. And nothing got a dream like a sweet night.
อันนี้นะคะเป็นเมนูแนะนำ แล้วก็จัดโปรอยู่ด้วยของ The Ritz-Carlton นะคะ เป็นจิน
จินเนี่ยจะอยู่อยู่ในแก้วอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เขาก็จะมีน้ำแข็งน้ำแข็งอ่ะจะเป็น
ใช่
เอ่อเป็นลูกเลย แล้วก็เป็นกลิ่นผลไม้คือเขาจะเอาผลคือเขาจะเอาผลไม้อ่ะแช่ทำเป็นน้ำแข็งมาเลยนะครับ นี่อย่างของพลอยอ่ะจะเป็นสตรอเบอรี่แล้วก็ของต้นอ่ะจะเป็นองุ่น
อืมแล้วเวลาทานก็คือค่อยๆเทโทนิกลงไปนะคะ
อ่า
อันนี้คือเทไปแล้ว เก๋มากเลย อันนี้เออจากตรงนี้ก็คือจะสวยเพราะว่าจะเห็นวิวทะเล
present สวยมาก
สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็จะรู้สึกแบบใกล้ชิดมากๆนะคะ เพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็นทรายแล้ว แล้วก็ที่นั่งเนี่ยมีให้เยอะมากเลย อันนี้วิวเนี่ยก็คือว้าวมาก เพราะว่าจะเห็นรีสอร์ทที่เป็นห้องของเรานะคะ
นี่โมนาดูชุดเล่น paddle board โอ้โหจัดเต็ม โอ้โหนี่ชุดเล่นนะเนี่ย
ค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับแล้วนะคะ ตอนนี้พลอยอยู่ที่สนามบินสมุยค่ะ เงียบเหงามาก แล้วฝนก็ตกหนักมาก ก็จะบอกว่า เวลาที่เราขึ้นมาที่เนี่ยพลอยใช้สายการบินบางกอกแอร์นะคะ ก็เกตหนึ่งที่เรามานั่งกันเนี่ย จะมีความใกล้ชิด กับรันเวย์มากค่ะทุกคน ก็คือเครื่องบินลงมา land เนี่ยเหมือน land ผ่านข้างหน้าปลายจมูกนิดเดียวเลยค่ะ เราก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบนะคะ ถ้าฝนไม่ตกก็จะแบบมีความตื่นเต้นอะไรอย่างนี้ ก็สำหรับคนที่ เอ่อจะมาพักที่จะมาเที่ยวที่สมุยนะคะ ก็ฝากโรงแรม The Ritz-Carlton ไว้เป็นตัวเลือกหนึ่งนะคะ นี่มีหมวกเป็นแบบแบรนด์ The Ritz-Carlton ด้วยคือชอบมาก ก็ลองดูนะคะ รับรองว่าจะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ กับประสบการณ์ดีๆที่นี่ค่ะ บ๊ายบาย
I can see night. Hey, come on closer now, waiting for you. But tonight is lonely. I just want to say that. The moonlight around us. You look into my eyes together.